สวัสดีครับ ผมชำนาญวัฒนศิริ พี่น้องผองเพื่อนเรียกผมว่าหย่อย ผมเป็นผู้สมัครรับสรรหาเป็นกรรมการดำเนินการของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด หมายเลข 5 นะครับ ผมเป็นข้าราชการบำนาญสังกัดอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ในคลิปนี้ผมขอสื่อสารข้อมูลสำคัญเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านว่าจะเลือกผมหรือไม่เลือก ผมจบปริญญาตรีด้านรัฐศาสตร์แล้วไปต่อโทด้านการพัฒนาชุมชน ที่มุ่งพัฒนาคนให้เข้มแข็งพึ่งตัวเองได้ ก่อนที่จะเข้ามารับราชการเป็นพัฒนากรรุ่น 43 ในปี 2526 ปี 2531 ผมได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาเอก และได้ทำวิทยานิพนธ์ด้านสหกรณ์ ผมจึงรู้ซึ้งว่างานสหกรณ์นั้นเหมือนกับงานพัฒนาชุมชน ก็คือมุ่งพัฒนาคนให้มีความเข้มแข็ง จัดการตัวเองได้ ในกรณีสหกรณ์ออมทรัพย์นั้น ก็มุ่งหวังให้สมาชิกสามารถจัดการการเงินของตัวเองได้ หมายถึงหาเงิน ออมเงิน ใช้จ่ายเงินได้ดี จนเกิดความมั่นคง และนั่นคือสาเหตุที่ผมมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานด้านสหกรณ์ เรื่องถัดมาผมมีความชัดเจนมาตลอดว่ากลุ่มองค์กรหรือชุมชนที่มีความเข้มแข็งและประสบความสำเร็จนั้น มันขึ้นอยู่กับสมาชิกของกลุ่มและองค์กรหรือชุมชนเหล่านั้น มีความเข้มแข็ง มีความสามารถคิดเป็นทำเป็นพึ่งตัวเองได้ ที่สำคัญคือมีความรับผิดชอบต่อตนเอง และก็รับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราก็เช่นกัน จะเป็นองค์กรหรือระบบที่ประสบความสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อมวลสมาชิกมีความสามารถในการจัดการการเงินของตนเองได้ และรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อเพื่อนสมาชิก และต่อสหกรณ์โดยรวมด้วย ซึ่งประเด็นนี้ผมเห็นให้ความสำคัญแล้วก็ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องตลอดมา ประการต่อมาสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา โดยมียุทธศาสตร์เป็นเข็มทิศนำทาง กำหนดกรอบและแนวทางในการดำเนินงาน และที่สำคัญ มีโครงข่ายงาน และกลไกการบริหารแบบมีส่วนร่วมที่เชื่อมโยงถึงสมาชิกทุกคน ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โครงข่ายงานและกลไกเหล่านี้ ถูกพวกเราร่วมกันพัฒนาขึ้นมา เพื่อสนับสนุนให้สมาชิก ได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเองสู่ความมั่นคงทางการเงิน ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักสำหรับการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม เรายังพบว่ามีสมาชิกเราจำนวนน้อยเท่านั้นที่มีความสามารถจัดการการเงินได้ดีมีความมั่นคง ในขณะนี้ สมาชิกจำนวนไม่น้อยเลยยังมีปัญหาการเงินอยู่ สถานการณ์เช่นนี้นับเป็นความท้าทายของพวกเราชาวสอพช.โดยสรุปแล้ว ผมเสนอว่า สหกรณ์ของเราต้องมุ่งเน้นไปที่การสนับสนุนให้สมาชิก มีความรู้ความสามารถในการจัดการการเงิน Financial Literacy นั้นได้อย่างแท้จริง จริงจังและทั่วถึง ทั้งนี้ภายใต้กรอบงานของยุทธศาสตร์สหกรณ์ จากที่ผมเล่าเรื่องราวมาตั้งแต่ต้น ถ้าท่านเห็นด้วยกับความสำคัญในการให้การสนับสนุนให้สมาชิก พัฒนาตนเองด้านการจัดการการเงิน ก็โปรดสนับสนุนผม ด้วยการเลือกผมหยอย เบอร์ 5 เข้าไปเป็นกรรมการดำเนินการสหกรณ์อีกหนึ่งวาระนะครับ สุดท้ายนี้ ขอให้พี่น้องผองเพื่อน ทุกคนให้ความจริงจังในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกรรมการสหกรณ์ โดยลงคะแนนเสียงผ่าน บัตรเลือกตั้ง และส่งกลับทางไปรษณีย์ตามเวลาที่กำหนด หรือลงคะแนนเสียงผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ในวันที่ 11 ธันวาคม 68 นี้ ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 15.30 นาฬิกา ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ